ฉันดูออกเออ
มาดูครับ วันนี้นะฮะเราพาไปบุกลุยบรรยากาศของการซ้อมนะครับ
ค่ะ
เปิดห้องซ้อมมาเลยดีกว่าสำหรับ Give Me Five Concert Red A ในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งมีทั้ง Mario Nadech เวีย Ken P. James Mar นะฮะเรา
โอ้โห
exclusive กันมาทีละคนทีละคนทีละคนกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ฮะเตรียมตัวจิกหมอนเช่นกันนะครับ เราจะพาไปดูหนุ่มหนุ่มใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่พอเขายังไม่เป็นหนุ่มใหญ่ขนาดนั้นนะคะ
หนุ่มตัวใหญ่ แต่ผมว่าเขาเกือบจะตัวใหญ่สุดในกลุ่มนะ
ใช่ใช่ใช่เขาสูงมากน้องเคนภูมิภูมินะคะล่าสุดออกมาปริปากออกมานิดนิดนะคะว่าแขกรับเชิญคนพิเศษของเคนภูมิภูมิจะเป็นใครเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการซ้อมของพวกเขากันดีกว่านะคะรวมถึงการเผยตัวตนของแขกรับเชิญเคนภูมิภูมิด้วย
อ่า ครับผม
One two three four one two three four one two three four five ยังยังขาดอยู่
One two three four one two three four เย่
เหลือคนเดียว
สี่คนอีกแล้วเหรอ
เออ พี่เวีย พี่เวียติดละครครับ
ติดละคร
โอ้วันนี้ก็ถือเป็นการรวมตัวเกือบครบนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพวกเรานะครับผมแล้วก็เราเริ่มกันจริงๆเริ่มกันซ้อมมานานแล้วก็แยกๆกันซ้อมบ้างมาเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับพร้อมกันไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะเราไปอัดเพลงเราไปดูคิวเพลงไปเรียนร้องเพลงอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เรียนเต้นกันไปแล้ว
ตอนนี้คิวเราก็แน่นมากครับเพราะว่าเราต่างคนต่างก็ต้องไปทั้งอัดทั้งร้องเพลงฝึกเสียงด้วย
ตอน ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องฝึกทั้งเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทั้งเต้นด้วย แล้วก็มี special effect หลายอย่างด้วยที่เราต้องซ้อมกัน
ใช่
นะฮะมีระเบิดนะครับไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีครับคอนเสิร์ตพี่ไม่ใช่หนัง
อ๋อโอเค
ครับ
นะฮะ
เหมือนตอนนี้ก็ทุ่มให้กับคอนเสิร์ตนี้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
เออ เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ใช่ครับ
ความฟิตของร่างกายอะค่ะตอนนี้
ก็เหลือศูนย์แล้วครับตอนนี้ไม่ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้ก็พวกเราก็เต็มที่นะก็ออกกำลังกายอะไรกันอยู่แล้วด้วยครับ
ครับผม ใช่ เรื่อง guest นะครับผมเอ่อ เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ ก็เราบอกได้เท่าที่บอกได้นะครับก็
ใช่
ตอนนี้เขาแอบฝึกซ้อมกันอยู่ครับสำหรับคนที่เป็น guest ด้วยอะไร
มี ใช่ครับ
ครับ
เงี้ยครับ ก็
เราไม่ค่อยอยากบอก
เราบอกไม่ได้ก็ต้องซื้อบัตรนะครับถึงจะรู้
<laughs> ต้องไปดูนะต้องไปดูต้องไปดูครับ
ใช่ครับ
เคนนี่เกสนี่เป็นน้องน้ำตาลเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่การแสดงโชว์ของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปดู
ใช่เขารู้แล้ว
ต้องไปดูก่อน
ในคอนเสิร์ตครับฟินแน่นอนครับไม่ใช่เฉพาะของผมนะครับของคนอื่นก็มีเหมือนกัน
อ่า
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับไปดูนะครับแขกรับเชิญว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับมีเซอร์ไพรส์กว่าเซอร์ไพรส์อีกครับผม
เวทีสั่นแน่ครับ
โอ้โหวันที่ยี่สิบห้าตุลานี้นะครับบัตรยังไม่หมดนะ
ครับผมสองรอบบัตรยังไม่หมดครับไปซื้อได้นะครับใช่ครับ
ยังไม่หมดซื้อได้อีกครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับ รับรองว่ากลับบ้านไปจะนอนไม่หลับครับเพราะจะคิดถึงแต่พวกเราครับ
ได้
ใช่
ครับ
อ้าวเข้ารายการแล้วเหรอ บ้าจริง
ทำไมดูภาพบรรยากาศกระซ้อมแล้วจมูกมันอย่างนี้ล่ะ
ไม่บ้ามัน
อุ้ยตายแล้วเป็น
น้องไม่ความสุขอ่ะ
เป็นเอามากนะจ๊ะ อ่ะ
ไม่แค่เห็น Nadech แบบ
นี่ขนาดแค่ซ้อมนะ
นึกออกปะมันดีอ่ะ Mario ก็ดีอ่ะ
ของจริงเด็ดกว่านี้เผ็ดกว่านี้แน่นอนนะครับ
เออ
ใครยังไม่มีรีบนะไทยทิคเก็ตเมเจอร์